อุ้ยเรียบร้อยหลังพุ่นหลังพุ่น นะครับผม นี่นี่นี่นั่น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 หลังนี้ถือตัวนี้ นะครับผมเรียบร้อยแล้วหลังนี้นั่นนั่น นั่นนั่น มีอีกพี่น้องครับผมหลังติดกันเลย นั่นนี่นี่ นั่นหลังนี้โดนพี่น้องครับผม
นี่ตัวหนึง
นี่ตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึง เดี๋ยวพายางเบิ้ง
ครับสวัสดีตอนบ่ายครับผมสู่ผู้สุคนนะครับมื้อนี้กับพาดักหนูที่เก่านะครับอยู่ที่จังหวัดน่านมื้อที่สองนะครับผมกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะ หาหลุดก็เอาบ่วงมาประมาณแบกหนึ่งครับผม แล้วก็จะมีกับเหล็กนะครับพิธีใส่กับเหล็กนะครับผมกับเหล็ก แล้วก็หนานจิ้ว หนานต้อมอยู่นี่นะครับผมโอ้หมู่วานนี่หมานนะเดี๋ยวมื้อนี้ มาลาหนูใหญ่นะครับบ่รู้ว่าสิมีบ่นะครับผมเดี๋ยวติดตามรุ่นน้ำกันนะครับไม้เฮากับทงนะนะครับผม มันจะมีเขาที่ยังบ่ทันได้เกี่ยวนะครับ นะเดี๋ยวแยกๆกันใส่อยู่ตามนี้นะครับมื้อนี้ก็เอาบ่วงดีดมานะครับนี่ ประมาณ40หลังนะครับ เดี๋ยวหามองใส่กันนะครับผม พิธีอยู่พูนนะครับผมหมายป้ายยาค้าเนี่ยคิดว่าน่าจะมีหนูนะห้อยเพิ่นใส่แล้วนะครับ เนี่ย ห้อยเพิ่นใส่แต่ว่าทางนี้ยังแปลนดีอยู่ ยังบ่ทันได้ล่างนะครับผมเนี่ย เห็นปะ เอ้า เดี๋ยวบ่วงมาใส่เนาะครับเนาะเพิ่นวางกับดัก อ่ะใส่เลยนะครับผม นี่บ่วงดีดชุดใหม่นะครับเห็ดมาเพิ่มนะครับผม ลวดกับเบอร์12นะครับ ใส่ลวดเบอร์12คือเก่า นี่ครับผมทางหนูเป็นปองอยู่นี่นะครับ ดักปองออกพอดี ประมาณนี้ นี่ครับผมทางหนูเห็นไหมครับเนี่ย แล่นออกให้น้านะครับ นี่หญ้านี่เฉาๆไปอยู่นะครับเนาะ ก็เลยคิดว่ามีตัวแล่นออกมาครับ แล่นลงให้น้าไปพุ่นนะครับ พอเห็นเป็นทางบ่ครับเนี่ย จุดนี้หนูน่าจะแล่นเร็วนะครับ ใส่ นี่ครับผมคุยมันคุยง่ายอยู่นะครับเนี่ย ทางมันไปใส่ ห้อยมันออกมานะครับผมเดี๋ยวผมที่ใส่ทางออกนี่แหละเนี่ย แม่นคุยบ่ โอ้ห้อยขวดพี่น้องครับผม แม่นบ่ล่ะ ห้อยขวดตัวนี้ นี่ครับผมทางหนูเป็นแปลนเลยเห็นบ่ครับ บ่ล่ะ อู้แบบนี้มีตัวแน่นอนนะครับ ลองเบิ่งว่าที่ถือบ่ นี่ครับผมทางหนู แดดมันจ้าเนาะครับเนาะบ่ค่อยเห็น นะครับนี่ เป็นทางอุดูดมานี่ครับ มันลงมาจากนี่นะครับ ขุยมันอยู่ข้างหูมันอยู่ข้างในนะครับเนาะ นี่มันแล่นลงนะครับ ไปครับผม ตอนนี้ 2 ทุ่มนะครับผม เดี๋ยวไปรอเบิ่งบ่วงกันเนาะครับเนาะ พรานต้อม พรานทีนะครับ มากันหลายคนเลยมื้อนี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นบ่วงกันนะครับผม สิหมานบ่ อ้าว เป็นจั่งใด พรานต้อมโดน
โดนครับ โดน
อุ้ย แน่นอน แน่นอน
ทางนี้ยังบ่ทันตำอยู่
แม่น โอ้โห บ่วงยังตั้งอยู่นะครับผม บ่ดีด เหมือนเดิม อีกหลังหนึ่ง บ่ออกเทื่อ อันนี้ก็ตั้งอยู่นะครับผม ยังไม่ดีด ตำบ่วงพี่น้องครับผม บ่ลั่นครับ นี่ครับ หลุด หลังนี่ดีด บ่ถืกครับผม โอ้โห หนูตัวนี้บ่ถืกครับ นี่ อันนี้หมายเพิ่นใส่นะครับเนี่ย ซ้ำหมายเก่าเพิ่น โอ้ ดีดอีกแล้ว บ่ถืกน้องเอ้ย นี่หลังที่สองนะครับเนี่ย บ่ถืกครับ นี่ นิ่งเบิดครับ หลังนี้ หลังนี้ก็บ่มา อุ้ย เรียบร้อย หลังพุ้น หลังพุ้น นะครับผม นี่ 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 นั่น นั่น เรียบร้อยแล้วครับ ตัวใหญ่วะ อุ้ย อุ้ย หนูพุก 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 นะครับผม เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วครับผม เรียบร้อยนะครับผม ตัวใหญ่เลยนะครับเนาะ ตัวนี้ มันมานะครับ แต้มแรกแหกหมาน เอาละครับผม แต้มแรกบักใหญ่เลยนะครับ <laughs> บ่คิดว่าสิมีตัวใหญ่ครับเนี่ย เพราะว่าขุยมันน้อยๆนะครับผม ถืกตัวใหญ่เสย เอา เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปนะครับผม ใส่ไว้หม่องกระท่อมนี่หลังหนึ่งนะครับ ต่ำบ่ บ่สูนนะครับผมหลังนี้ อยู่หม่องนี่สามหลังนะครับเนี่ย มื้อนี้ใส่ไว้ไกลๆกันนะครับ หม่องละสองหลังสามหลัง บ่มานะครับ เหมือนเดิม หลังนี้ หลังนี้ก็คือเก่า หลังนี้ เหมือนเดิมครับผม มาเบิ่งป่าหญ้าคานี่ครับผม มื้อนี้ใส่บ่วงมาเบิดนะครับ ได้ใส่ประมาณ 35 หลังนะครับ เอาบ่วงมา 40 เหลืออยู่ห้า บ่สูนครับหลังนี้ หลังนี้ก็บ่ดีด บ่ดีดครับ หลังหนึ่ง <laughs> โอ้ หลังนี้ถืกตัวนี้นะครับผม เรียบร้อยแล้วหลังนี้ นั่นนั่นนั่น ลองครับผม ทางออกคันนา นี่เป็นหนูครัวนะครับผม หนูครัวตัวใหญ่เติบนะครับ มันๆ เก็บครับ หลังนี้ดิ เป็นจั่งใดหลังนี้ หลังนี้ โอ้โห ฮอยตำบ่วงเบี้ยวครับ แต่ว่าบ่ลั่นครับผม เดี๋ยวตั้งไว้ใหม่นะครับ หลังหนึ่งตั้งอยู่กลางคันนานะครับผม ยังบ่มาครับหลังนี้ นี่ ทางออกนี่เหมือนเก่า กับดักใส่หลังเดียวครับนี่ ใส่ไว้หม่องนี่ ถืกบ่ กับดักบ่ลั่น บ่วง เฮ้ย เดี๋ยว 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 บ่วงตึงๆ พี่น้องครับผม แม่นเรียบร้อยแล้วติ นี่ ฮะ ใช่ล่ะ หนู คือบ่ดิ้น หลุดติ เอ้า หลุดอีหลี หลุดบ่ เออ เดี๋ยว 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 โอ้ หนูบ่อยู่พี่น้องครับผม เออ ขาด อู้ ขาดพี่น้องครับผม เจอขาดแล้ว เนี่ย บ่อยู่ครับผม โอ้โห เสียดายครับผม ขาด หลังนี้มาบ่ เออ อุ้ย เรียบร้อยพี่น้องครับผม ถืกหลังนี้ นี่ครับ นั่น นี่หนูครัวนะครับผม ตัวใหญ่เติบ ตัวใหญ่เติบ หลังนี้เด้ หลังนี้บ่โดนครับผม เอาละครับผม เรียบร้อยครับ หนูครัวใส่งามนะครับเนาะ หนูครัวก็คือหนูพุกเล็กนะครับ มันบ่แม่นหนูพุกใหญ่นะครับผม อันนี้ตัวใหญ่สุดก็จะประมาณนี้ หรือว่าใหญ่กว่านี้อีกน้อยเดียวนะครับผม ประมาณนี้ละ หึ หลังนี้ มุ่นพี่น้องผม โอ้โห บ่อยู่ โอ้ ขาดอีกแล้วพี่น้องครับผม นี่ เฮีย แม่นหยังเนี่ย เนี่ยครับ เรียบร้อย โอ้โห ตายมื้อเนี่ย เอา มื้อนี้คือขาดพี่น้องครับผม หลังหนึ่งอยู่นี่นะครับผม หลังนั้นล่มพี่น้องครับผม หลังนี้เอียงนะ อุ๊ย เดี๋ยว โอ้โห ไปใส่ละหนู นี่ครับ ลั่นครับ เฮ้ย โอ้โห อหย่างนี้ ขาด พี่น้องครับ โอ้โห สามหลังติดพี่น้องครับผม โอ้ มื้อนี้บ่หมานพี่น้องครับผม ผมใส่บ่วงดีดกำลังเคยขาดมื้อนี้นะครับ ขาดอยู่บริเวณเดียวกัน นี่คุยหนึ่งนะครับ แต่ว่าบ่ดีด หลังนี้เหมือนเดิม โอ้โห มันหยังวะ ขาดหลายเที่ย หลังนี่ หึ เชือกตึงๆ พี่น้องครับผม เฮ้ย ดีดบ่ถืกอีกแล้ว โอ้โห มื้อนี้บ่หมานอีหลีพี่น้องครับผม หลังหนึ่งอยู่นี่ หึ หลังนี้ก็ล่มๆ แม่นบ่พี่น้องครับ เดี๋ยว เอ้า เฮ้ย บ่อยู่อีกแล้ว โอ้โห หลุด เฮ้ย มันแม่นตัวอีหยังวะ อย่าบอกเด้อว่าขาดอีก เฮ้ย ขาด เอาแล้วพี่น้องผม ผมว่ามันบ่แม่นหนูเลยนี่ โอ้โห โอ้ บ่แม่นหนูแน่นอนพี่น้องผม แบบนี้ น่าจะบอกขนแดงนะครับ โอ้โห เดี๋ยว หนึ่ง หม่องไฟนั่นก็เนาะครับเนาะ สอง สาม นี่หลังที่สี่ หลังนี้ดีด โอ้ ตาย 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 ตาย
ตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวพาย่างเบิ่งก่อน สองละ
เออ
อยู่ในถุงอีกตัวหนึ่ง
เว้ย
เอาไปตัวหนึ่ง นี่ สาม นี่ ลักเอ็นเอ็นเนี่ย
นั่น
แม่นมัน
โอ้ หนูมันมาอยู่จั่งซี้เนาะ
สี่อีกเนี่ย
สี่
เอ็นเอ็น สี่ ชุดเดียว สี่ตัว
ปาด หมานๆ ตัวนี้
หมานอยู่
เป็นแบบนี้ อันนั้นบ่ถืกดิ
บ่ถืก ตั้งไว้เนาะ
เอาละ เอา เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับผมโอ้โห
ก่อนเนาะ
ถืกสี่ตัว
สี่ตัว
นี่อยู่นำป่าบอนนี่ครับนี่
แม่น อยู่ในป่าบอน
ร่องน้ำ เอาละ ทีมาแล้วครับ ใส่ใกล้ๆ กัน ได้อีกตัวก็หมายใกล้ๆ ผมมัน ถืกวะ เต็มถุง เต็ม หลายอยู่เนาะ โอ้ ทีละหมาน ใส่แยกข้าวโพดนะครับผม นี่ โอ้ อากลาก โอเค เอาไว้ในถุงกันละ หลายอยู่ละ ผมไปเบิ่งกับดักรอบสองนะครับเนาะ รอบนี้เขาสิเก็บกลับเลยนะครับผม เพราะว่ามื้อนี้มาไกลบ้านนะครับ พิธีก็ออกหน้าไปก่อนแล้ว เอาไป ไปลุ้นกัน จุดนี้บ่ขยับเลยนะครับผม น่าจะมีโตคือจั่งใด เอ๊ะ บ่มีว่ะ สองหลังนี่ เอาไปกินแล้วมั้งนี่ หมอกลงครับผมตอนนี้ โอ้ หลังนี้ดีดอีกแล้วบ่ถืกนะครับ นี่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  บ่ถืก หลังนี้ หลังนี้บ่ดีด หม่องนี้ถืกตัวใหญ่นะครับเนี่ย มีอีกบ่ เหมือนเดิม คือเก่านะครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อน ตัวเดียวแท้ เหมือนเดิม น่าจะมีตัวเดียว บ่ขยับครับแถวนี้ นี่คือเก่า เหมือนเดิม หลังนี้ก็บ่ดีด นี่ป่าหญ้าคานี่เป็นจั่งใด <laughs> นั่น หลังนี้โดนพี่น้องของผม นั่น เห็น ได้ละ ตัวมันใหญ่วะ เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งนะครับผม ดิ้นอยู่พุ่นนะครับ พุ่น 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 เอาละครับผม เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นหนูพุกนะครับผม ตัวใหญ่เติบนะครับ เก็บครับ มันๆ รอบแรกแถวนี้มันบ่วงขาดเบิด <laughs> นั่นนั่น มีอีกพี่น้องครับผม หลังติดกันเลย นั่น นี่ นี่ นั่น นั่น ตัวใหญ่ปะน้องครับผม โอ้ ใหญ่อยู่นะ เห็นดำๆ เอ้า เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งนะครับผม ถ่ายใกล้บ่ได้ เดี๋ยวติดเหลืองนะครับ เอาละครับผม ได้หนูพุกมาอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวใหญ่เติบนะครับเนี่ย มันๆ หลังหนึ่งอยู่นี่นะ มีจักตัวบ่ หลังนี้บ่ดีดนะครับผม แต่ว่าตำบ่วงอยู่ครับ นี่ บ่ดีด หลังนี่ โอ้โห ผ่านบ่วงอีกแล้วครับ บ่ดีดอีกแล้วครับเนี่ย รอบที่แล้วก็ผ่านครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อน หลังถืกบ่ หลังนี้คือเก่าครับ หลังนี้ก็ผ่านนะครับผม แต่ว่าบ่วงบ่ดีด โอ้โห งอเบิดลวด ตอนนี้หมอกลงนะครับ หลังข้ามคันนานี่บ่ถืกดอกนี่ บ่มาครับผมมื้อนี้ สองหลังนี่ก็ตั้งอยู่นะครับ สงสัยมีตัวเดียว บ่มาครับผม แถวนี้นะครับ ที่บ่วงมันขาด อื้อหือ บ่มาอีกนะครับผม นี่ก็ตั้งอยู่ บ่สูนครับ โอ้ บ่มาอีกเลยครับผม นี่ คือเก่า ข้างหน้ามีเสียงฮ้องพี่น้องครับผม บ่อยู่เด้ หึ บ่วงหาย เอ้า บ่แม่นหลังนี่ หลังใด โอ้ นี่ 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 สายตึงอยู่นี่ครับผม อยู่ปะ เฮ้ย อยู่ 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 นั่น เอา เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งนะครับผม อยู่ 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 ตัวนี้ นี่ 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 โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ เอาละครับผม ได้อีกแต้มหนึ่งนะครับเนาะ เป็นหนูพุกครับตัวนี้ ตัวใหญ่เติบนะครับ อ่ะ เก็บครับ เหลืออีกบ่หลายหลังแล้วนะครับ ไปนี้ประมาณสองหลังสามหลัง นี่อีกหลังหนึ่งนะครับผม ติดบ่หลังนี่ บ่ดีดครับหลังนี้ อ่ะ เก็บ หลังหน้าน่าจะหลังสุดท้ายนะครับผม แม่นบ่ น่าจะสุดท้าย บ่ทำงานครับผม เหมือนเดิม บ่สูนบ่ดีด เอาละครับผม เก็บกับดัก เอ้ย เก็บบ่วงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันนะครับผม ถ่ายไกลๆ เอานะครับเนาะ เดี๋ยวถ่ายใกล้ติดเหลืองนะครับผม อันนี้ผลงานพรานต้อมแบ่งให้หมู่ไปได้แล้ว พรานต้อมได้ 10 กว่านะครับ พรานต้อมน่าจะหมานกว่าหมู่มื้อนี้ อันนี้สำหรับของผมนะครับ ของผมนี้ได้ 6 แต้มนะครับผม อันนี้ของพีทีนะครับเนี่ย ของพรานที ของพรานรุดในถุงนะครับ พรานรุดกำลังมานะครับ เอ้า ถือว่าโอเคอยู่สำหรับหมายนี้นะครับผม ก็ได้ตัวใหญ่กันหลายตัวเติบเนาะครับเนาะ
เพราะว่าเราบ่ได้ เฮาบ่ได้สอดแจ้งเนาะ เฮากลางคืนเลยเก็บเบิด
เก็บกลับเลยนะครับผม เพราะว่าไกลบ้านนะครับ เป็นหมายไกลบ้าน มื้อเช้าก็บ่ต้องออกมานะครับ เพราะว่าคาดว่ามื้อเช้าก็น่าจะบ่ถืกหลายตัวปานใด ก็เลยเก็บกลับเลยนะครับ อ้าว พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปใหม่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ทุกการติดการตามครับ สวัสดีครับ ไปพรานต้อมกลับบ้าน เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับผม พรานที นั้นจิวได้หลายปะ
เนี่ย นั้นจิวกำลังมา
โอ้
เนี่ย
เออ อ๋อ ลืม พี่ป้อม พี่ป้อมเกษตรฮันเตอร์ ผลงานพี่ป้อม เดี๋ยวนะ ได้จักตัวกะ
ตัวหนึ่งครับผม
เออ พี่ป้อมได้ตัวหนึ่ง โอเคอยู่นะครับผม พี่ป้อมกำลังมาถึงฮอดตอนแลงนะครับผม มาสั่นตอกตามมาทีหลัง ไปบ้าน